ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนในนักเรียนนะคะในวิชาคณิตศาสตร์ต่อเนื่องจากชั่วโมงที่แล้วเลยนะคะ ก็จะสอนในเรื่องของเศษส่วนเหมือนเดิมนะคะ จะสอนในเรื่องของเศษส่วนเหมือนเดิม แต่ก็ได้แยกย่อยเป็นเรื่องเล็กๆอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ในวันนี้ก็คือเรื่องของเศษเกินค่ะ เศษเกิน เศษเกินหมายถึงตัวเศษนั้นมากกว่าตัวส่วน ยกตัวอย่างเช่นการเขียนเศษส่วนที่เป็นเศษเกินนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เศษหกส่วนห้า ข้างบนเราเรียกเศษใช่ไหมคะ ข้างล่างเราเรียกส่วนใช่ไหมคะ อ่ะ เศษเกิน ยกตัวอย่างเศษหกส่วนห้าก็คือตัวเศษนั้นมากกว่าตัวส่วน เหมือนที่คุณครูเขียนไว้ตรงนี้เลย เศษมากกว่าส่วน นั่นเราเรียกว่าเศษเกิน ยกตัวอย่างตัวเลขเช่น เศษสิบเอ็ดส่วนห้านะคะ เศษข้างบน สิบเอ็ด มากกว่าห้า เราเลยเรียกเขาว่าเป็นเศษเกิน หรือยกตัวอย่างเช่นเศษ สามสิบส่วนสอง อย่างนี้เรียกว่าเศษเกิน หรือยกตัวอย่างเช่นเศษสามส่วนสอง อย่างนี้ก็เรียกว่าเศษเกินนะคะ หรือยกตัวอย่างเช่นเศษสามส่วนสาม เศษสามส่วนสาม เศษสี่ส่วนสี่ เศษห้าส่วนห้า เศษหกส่วนหก แบบนี้ ให้จัดว่าเป็นเศษเกินนะคะ ให้นักเรียนจำว่าอันเนี้ยถึงแม้ว่าตัวเลขจะเท่ากันก็ตาม แต่ให้จัดว่าเป็นเศษเกิน อ่ะ ยกตัวอย่างอีกไปเรื่อยๆนะคะ ในเรื่องของเศษเกินก็คือตัวเศษมากกว่าตัวส่วนก็คือมันเกินออกมาเท่านั้นเอง เราก็เลยเรียกว่าเศษเกิน วิธีการดูง่ายๆก็คือเลขข้างบนมากกว่าเลขข้างล่างนะคะ ยกตัวอย่างอีกก็คือเศษสี่ส่วนสามอย่างเงี้ย อ่ะ สี่มากกว่าสามก็เป็นเศษเกิน เพราะว่าสี่เป็นตัวเศษ ข้างล่างเป็นตัวส่วน เศษมากกว่าก็คือเศษเกิน ง่ายมากๆเลยนะคะ หรือจะเป็นเศษหกส่วนสามก็ได้ อย่างนี้เรียกว่าเศษเกิน แต่ถ้าเป็นเศษ เอ่อ เศษสิบส่วนสิบสอง แบบนี้ไม่ใช่เศษเกินนะคะ เขาก็จะมีชื่อเรียกของเขาอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ เดี๋ยวคุณครูจะสอนในครั้งถัดไปนะคะ ถ้าเป็นเศษสิบส่วนสิบสอง ให้นักเรียนดูตัวเศษสิบอ่ะ แล้วตัวส่วนสิบสองอ่ะ สิบสอง มากกว่า เพราะฉะนั้นอย่างนี้ไม่ใช่เศษเกินนะคะ อย่างนี้ไม่ใช่เศษเกิน ไม่เกี่ยวนะคะ เศษเกินก็คือตัวข้างบนนั้นจะต้องมากกว่าตัวข้างล่าง เช่น หก มากกว่าสามนะคะ และงานที่คุณครูมอบหมายให้นักเรียนในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในหน้าที่สาม วันนี้มีแค่หน้าเดียวนะคะ ในหน้าที่สาม อ่ะ ยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ ยกตัวอย่างข้อที่หนึ่ง ให้นักเรียนต้องใช้สมาธินิดหนึ่งนะ นักเรียนต้องใช้สมาธินะคะ ต้องใช้หลักการจำความจำอย่าหลงลืม อ่ะ วิธีการเขียนเศษเกินที่นับจากภาพ ภาพสองภาพเนี่ยเหมือนกันใช่ไหมคะ ในข้อที่หนึ่ง ภาพสองภาพนี้เป็นสี่เหลี่ยมแล้วขีดสแลชตรงกลางตรงมุมสแลชเฉียงแบบนี้เหมือนกันทั้งสองภาพเลยใช่ไหมคะ ให้นักเรียนนับ ตัวส่วนแค่กรอบเดียว คือภาพแรกภาพเดียวนะคะ ไม่ใช่นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วใส่ส่วนสี่ไปแบบนี้ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ อ่ะ มาเริ่มกันใหม่ ถ้านักเรียนเห็นภาพแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนยึดกรอบแรกกรอบเดียว เพราะว่าภาพเขาเหมือนกันหมด เขาแบ่งส่วนมาเท่ากันหมด ให้นักเรียนยึดกรอบแรกกรอบเดียวแล้วนับ หนึ่ง สอง อ่ะ คุณครูก็ใส่ส่วนสองไป เพราะว่านับได้สอง ใช่ไหมคะ อ่ะ สองภาพเหมือนกัน ต่อมาทีนี้เรามานับส่วนที่เขาระบายสีบ้าง ส่วนที่เขาระบายสีนั้นมีสีฟ้าเข้มๆเนี่ยค่ะ ก็คือ ใช้สีเหลืองนะคะ หนึ่ง สอง และสาม เขาระบายสีสามส่วนคุณครูก็เลยเอามาใส่ด้านบน เป็นเศษสามส่วนสอง คำอ่านนะคะ อ่านว่า คำอ่านนะคะ อ่านว่าเศษ สาม ส่วน สอง นะคะ เศษสามส่วนสอง แบบนี้ นะคะ แบบนี้สังเกตว่าเป็นเศษเกินยังไง เลขข้างบนจะเยอะกว่าเลขด้านล่าง ก็คือเศษมากกว่าส่วน เราเลยเรียกเขาว่าเศษเกิน และคุณครูขอยกตัวอย่างอีก ข้อหนึ่งคือข้อสุดท้ายแล้วกันนะคะ ข้อแปด ให้นักเรียนยึดนะคะ ยึดโดยเนี่ย อันนี้ อันนี้ อันนี้เนี่ยเขาแบ่งส่วนมาเท่าๆกันเลย ให้นับแค่กรอบเดียวนะคะ ให้นับแค่กรอบเดียว ก็คือแบ่งเป็นกี่ส่วนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แบ่งทั้งหมด แปด ส่วน ใส่ไปเลยค่ะ แปด ส่วน ต่อมามาดูส่วนที่เขาระบายสีกัน ว่าเขาระบายสีทั้งหมดกี่ส่วน เมื่อกี้นับไปแล้ว แปด หนึ่ง เอาใหม่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะคะ คุณครูก็นับมา สิบเก้า ข้างบนเนี่ยมีกี่อันนับหมดเลย ตัวเศษนะคะ แต่ตัวส่วนเนี่ยให้นับแค่ กรอบเดียวพอจะได้ไม่งง นะคะ อ่ะ ข้อนี้ได้เศษ สิบเก้า ส่วนแปด นะคะ เศษ สิบเก้า ส่วนแปด คำอ่านนะคะ ก็เขียนเป็น เศษ สิบเก้า อ่ะ ส่วน แปด ค่อนข้างยาวนิดนึงนะคะ เศษ สิบเก้า ส่วน แปด นี่คือคำอ่านนะคะ ต่อมาแล้วคุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยได้ลองทำเองนะคะ ในข้อที่ สอง สาม สี่ ห้า หก และ เจ็ด ให้นักเรียนลองทำเองนะคะ ทำเรียนแบบตามตัวอย่างที่คุณครูได้สอนนักเรียนไป ในเรื่องของการเขียนเศษเกินนะคะ พร้อมทั้งเขียนคำอ่านด้วย ในแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์เล่มที่สอง หน้าที่สามนะคะ หลังจากที่นักเรียนทำเสร็จแล้วนั้นก็ให้นักเรียนนั้นถ่ายรูปส่งคุณครูเหมือนเดิมนะคะอ่ะสำหรับชั่วโมงนี้จบเท่านี้ค่ะ